ชื่อของแดงเลาขวัญเป็นที่รู้จักในแวดวงอาชญากรรม ด้วยประวัติการก่อคดีที่โหดเหี้ยมผิดมนุษย์ ทั้งปล้นฆ่าและข่มขืน ในพื้นที่ สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และนครปฐม แต่แล้วชายผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นภัยคุกคามใหญ่หลวง กลับต้องพบกับชะตากรรม ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาล ในรอบหลายปีที่ผ่านมา บรรดาขุนโจรที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในแง่ความโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ ย่อมมีชื่อแดงเลาขวัญ หรืออุทัยแซ่ลี วัย สี่สิบห้า ปีรวมอยู่ด้วย แฟ้มประวัติอาชญากรของเขา เต็มไปด้วยคดีสะเทือนขวัญ ทั้งปล้นฆ่าและข่มขืน ซึ่งเกิดขึ้นในหลายจังหวัด ได้แก่สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และนครปฐม คดีที่เป็นข่าวใหญ่และโด่งดังที่สุด คือคดีฆ่านายยนต์ เสือเฒ่าวัย สี่สิบสี่ ปี แล้วข่มขืนแฟนสาว คือนางสาวนีนามสมมุติอายุ ยี่สิบห้า ปี ในอ่างเก็บน้ำบ้านภูยาง พื้นที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ในวันเกิดเหตุ แดงใช้ปืนจี้นายยนต์ บังคับให้ขี่จักรยานยนต์เข้าไปในป่าละเมาะใกล้อ่างเก็บน้ำ จากนั้นเขาใช้เชือกมัดมือมัดเท้าและปากของนายยนต์ ก่อนที่จะลงมือข่มขืนแฟนสาวของเหยื่อถึงสองครั้ง ต่อหน้าต่อตาเหยื่อชาย การข่มขืนอย่างโหดเหี้ยมยังไม่พอ หลังจากเสร็จสิ้นการข่มขืน แดงยังใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงร่างของนายยนต์อย่างไม่ยั้ง ก่อนจะใช้เข็มขัดรัดคอซ้ำ จนเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง เขาจบการกระทำอันโหดร้าย ด้วยการกลบหลุมฝังศพนายยนต์ไว้ณจุดลงมือ สำหรับเหยื่อสาว แดงเลาขวัญ ยังไม่หยุดแค่การข่มขืนในป่า เขาพาเหยื่อไปยังบ้านของสมุนคนหนึ่งที่จังหวัดอุทัยธานี เพื่อข่มขืนเธอต่อไป โชคดีที่เหยื่อสาวสามารถฉวยโอกาสตอนที่แดงเลาขวัญไม่อยู่บ้าน หลบหนีออกมาแจ้งความได้ เรื่องนี้นำมาสู่การแกะรอย และในที่สุดก็สามารถจับกุมเสือร้ายผู้ที่เป็นภัยใหญ่หลวงของที่ราบลุ่มภาคกลาง การไล่ล่าแดงเลาขวัญ การแกะรอยของตำรวจเริ่มต้นขึ้น เมื่อได้รับแจ้งเหตุจากเหยื่อสาว ที่สามารถหลบหนีออกมาแจ้งความได้ ตำรวจจึงเริ่มจากการค้นบ้านพักที่แดงใช้เป็นที่ซ่อนเหยื่อสาว แต่ไม่พบเบาะแสสำคัญใดๆ จากนั้นตำรวจได้นำกำลังเข้าค้นบ้านของนายเกริกศักดิ์รักษากิจ สมุนมือขวาของแดง ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของแดงประมาณ สามร้อย เมตร แต่นายเกริกศักดิ์และแดงไหวตัวทันและหลบหนีไปก่อน เมื่อตำรวจสอบปากคำนางบุญส่งระยะทองอายุ สี่สิบห้า ปี เจ้าของบ้านที่แดงพาเหยื่อสาวมาซ่อนตัว ทราบว่านายกบลูกชายของนางบุญส่ง มีความสนิทสนมกับแดงเป็นอย่างดี ตำรวจจึงเชิญตัวนายกบมาสอบปากคำ ซึ่งนายกบก็สารภาพว่าได้เก็บโทรศัพท์มือถือของนายยนต์เสือเฒ่าที่ถูกแดงฆ่าตายไว้ การสืบสวนของตำรวจจากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของนายยนต์พบว่ามีการโทรเข้าเบอร์ของแดงในช่วงก่อนที่ตำรวจจะเข้าค้นบ้านทำให้เชื่อได้ว่านายกบเป็นคนรายงานความเคลื่อนไหวของตำรวจให้แดงทราบ ต่อมาพันตำรวจตรีจิรศักดิ์มหึเมืองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีรับแจ้งว่าพบคนรูปร่างหน้าตาคล้ายแดงเลาขวัญบริเวณเชิงเขาไก่ดิ้นหมู่สองตำบลห้วยคดอำเภอห้วยคดจึงประสานไปยังหัวหน้าชุดเฉพาะกิจตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีนำกำลังตำรวจรวมหกสิบนายเข้าตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าว สภาพพื้นที่เชิงเขาไก่ดิ้นเป็นไร่สับปะรดทำให้ยากแก่การติดตามตำรวจจึงใช้วิธีการจุดไฟเผาป่าหวังกดดันให้แดงออกมามอบตัวแต่เวลาผ่านไปนานถึงห้าชั่วโมงก็ยังไร้วี่แววของแดงเลาขวัญ ขณะเดียวกันกำลังตำรวจอีกชุดหนึ่งจำนวนสี่สิบนายได้เข้าปิดล้อมบริเวณรอยต่อสามจังหวัดคืออุทัยธานีชัยนาทและสุพรรณบุรีเพื่อสกัดทางหนีของแดง เจ้าหน้าที่ยังได้รับเบาะแสว่าแดงหลบหนีอยู่ในเขตกิ่งอำเภอเนินขามในสภาพสิ้นไร้ไม้ตอกถึงขั้นต้องขอข้าววัดกินประทังชีวิตทำให้ตำรวจมั่นใจมากขึ้นว่าจะสามารถจับตัวฆาตกรรายนี้ได้ในไม่ช้า ในช่วงเช้าเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่สายตรวจสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอเนินขามได้รับแจ้งว่าพบชายหน้าตาคล้ายแดงเลาขวัญที่ศาลาพักร้อนหมู่สามตำบลวังคอไหกิ่งอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทเจ้าหน้าที่จึงรุดไปตรวจสอบ เมื่อพบชายต้องสงสัยเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งจึงถามขึ้นว่าขอโทษครับพี่พี่ใช่พี่แดงหรือเปล่าโดยไม่ทันระวังตัวชายคนนั้นเผลอตอบว่าใช่ทันทีที่ได้รับคำตอบเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายจึงจ่อปากกระบอกปืนไปที่ชายคนดังกล่าวทันที เมื่อรู้ตัวว่าพลาดท่าแดงพยายามปฏิเสธว่าไม่ได้ชื่อแดงชื่อแสงแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้วางแผนแกล้งถามต่อว่างั้นพี่มาจากไหนแดงตอบว่ามาจากขอนแก่นเมื่อเจ้าหน้าที่ให้พูดภาษาอีสานแดงถึงกับอึ้งพูดไม่ออกจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตัดบทว่าพี่แดงครับผมจำพี่ได้ทิ้งมีดแล้วเข้ามอบตัวเถอะครับ ในที่สุดแดงเลาขวัญจึงจนมุมและยอมให้ตำรวจใส่กุญแจมือแต่โดยดีสิ้นลายเสือง่ายๆอย่างไม่น่าเชื่อ สารภาพความผิดและแรงจูงใจหลังจากการจับกุมตัวแดงเลาขวัญหรืออุทัยแซ่ลีได้เปิดเผยถึงแรงจูงใจที่ทำให้เขาเลือกเส้นทางอาชญากรรมอย่างไร้ความปราณีเขาเล่าว่าชีวิตครอบครัวของเขามีสี่คนคือพ่อแม่และน้องสาวตอนเขาอายุสิบเก้าปีพ่อของเขาถูกโกงที่ดินและถูกฆ่าทิ้งขณะที่น้องสาวก็ถูกข่มขืน แต่คนร้ายกลับไม่ถูกลงโทษแดงรู้สึกว่าเขาไม่มีทางออกและต้องการแก้แค้นแทนครอบครัว เขาเล่าต่อว่า ผมทำไปเพราะประชดสังคม พอพ่อผมถูกฆ่า ผมก็เลยยิงนายเบิกตาย และต้องติดคุกนานถึงสิบปี หลังจากพ้นโทษออกมา ผมก็เริ่มรับจ้างฆ่าคน คดีแรกที่ทำคือที่จังหวัดสุพรรณบุรี แต่จำไม่ได้ว่ายิงใคร จากนั้นก็ก่อคดีเรื่อยมา รวมแล้วประมาณ สี่ถึงห้า คดี คดีที่ผมทำผมยอมรับหมด แต่คดีที่ผมไม่ได้ทำผมไม่รับเด็ดขาด ในขณะที่เขาให้การรับสารภาพ พลตำรวจตรีสมศักดิ์รักซ้อน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า แดงเลาขวัญ เคยก่อคดีฆ่าคนตายและข่มขืนมาแล้วกว่า สิบ คดี ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และนครปฐม แต่เขาให้การรับสารภาพแค่ หก คดีเท่านั้น พลตำรวจตรีสมศักดิ์รักซ้อน ยังเผยถึงที่มาของฉายาแดงเลาขวัญ ว่าเกิดจากคดีดังในอดีต ที่นายอุทัยเคยก่อคดียิงสจ.อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ในครั้งนั้นมีกำลังตำรวจกว่า หนึ่งร้อย นาย เข้าปิดล้อมเพื่อจับกุมเขา แต่ก็ไม่สามารถจับกุมได้สำเร็จ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉายาแดงเลาขวัญ จึงเป็นที่รู้จักและกล่าวขวัญไปทั่วบ้านทั่วเมือง สำหรับข้อมูลพื้นเพของแดงเลาขวัญ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปด หมู่ เก้า ตำบลบ้านโพ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี และมีพี่น้องสองคนคือตัวเขาเองและน้องสาว ซึ่งถูกข่มขืนหลังจากที่พ่อของเขาถูกฆ่าไม่นาน เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เขาเกิดความเกลียดชัง และกลายเป็นอาชญากรที่โหดเหี้ยมในที่สุด นับจากนี้ไป ชื่อของแดงเลาขวัญ หรืออุทัยแซ่ลี จะคงเหลือเพียงตำนานที่ถูกเล่าขานไปอีกนานแสนนาน ความโหดเหี้ยมและการก่อเหตุอาชญากรรมของเขา ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัวและความรุนแรงในสังคมไทย แม้ว่าแดงจะสารภาพแค่หกคดีที่เขาก่อ แต่เพียงแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอให้เขาต้องชดใช้กรรมหลังกำแพงคุกไปตลอดชีวิต หก คดีที่เขารับสารภาพ คดีฆ่านายสุเทพวสินทรวิสุทธิ์ เทศมนตรีตำบลสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรี คดีฆ่านายชวลิตจำคำ ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี คดีฆ่านายมนตรีศรีสว่าง ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี คดียิงนักดนตรีและข่มขืนภรรยา คดีฆ่านายสุวรรณแซ่โค้ง ที่จังหวัดสุพรรณบุรี คดีฆ่านายยนต์เสือเฒ่าที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี และข่มขืนแฟนสาวของเหยื่อ การจับกุมและการสารภาพความผิดของแดง ถือเป็นการปิดฉากการกระทำอันโหดร้าย ชุมชนที่เคยหวาดกลัวกับการกระทำของแดง สามารถหายใจได้อย่างโล่งอก แต่ชื่อของเขาจะยังคงถูกเล่าขานเป็นตำนานของความโหดร้าย แดงเลาขวัญไม่ใช่แค่บุคคลที่กระทำผิดทางอาญาแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายที่สะท้อนถึงความทุกข์ทรมานที่เขาได้รับและสร้างให้ผู้อื่นความโหดเหี้ยมของเขาและการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมจะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับสังคมถึงความสำคัญของการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทีมงานอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสวัสดีค่ะ